ข่าวดีมาแล้วนะคะสำหรับเงินผู้พิการที่จะเข้าบัตรคนจนอีกสองร้อยบาทนะคะ มีเพื่อนๆถามกันเข้ามามากมายนะคะ ว่าจะเข้าวันไหนมีกำหนดหรือยังนะคะ วันนี้นะคะพี่เกดได้ข้อมูลมาแล้วนะคะ ก็จะเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ ได้ฟังกันก่อนไปฟังรายละเอียดนะคะพี่เกดฝากกดติดตามนะคะ กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งกันไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆที่ช่องสาระดีกับพี่เกดนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้นะคะพี่เกดก็ได้เข้าไปที่ Facebook Fanpage ของกรมบัญชีกลางนะคะ ก็มีคนไปสอบถามเกี่ยวกับเบี้ยคนพิการนะคะที่ได้ หนึ่งพัน เนาะเพิ่งเข้าบัญชีไปเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะคะ แปดร้อย บาท ยังขาดอีก สองร้อย บาทสำหรับผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะคะ ก็มีคนไปทวงถามกันนะคะแอดมินนะคะของกรมบัญชีกลางก็ได้มาตอบไว้ดังนี้นะคะ เบี้ยความพิการจำนวน แปดร้อย เข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์นะคะ
บาทนะคะ
เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายนตามปฏิทินการจ่ายนะคะ ส่วนเงินที่ได้รับเพิ่มจำนวน สองร้อย บาทนะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้จะโอนเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะคะ สาเหตุที่ต้องจ่ายแยกกันแล้วก็วันไม่ตรงกันนะคะ เพราะว่าเนื่องจากเป็นการจ่ายเงินจากคนละแหล่งกันนะคะ แล้วก็คาดว่าในทุกๆเดือนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือเข้าบัญชี แปดร้อย บาทนะคะ อีก สองร้อย บาทที่เข้าบัตรคนจนเนี่ย ก็จะต้องรอกำหนดวันนะคะ จากกรมบัญชีกลางนะคะ เงิน สองร้อย บาทนี้นะคะ เราสามารถไปกดได้ที่ไหน เราสามารถนำบัตรคนจนนะคะ ไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทยนะคะ ไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ได้เลย ไปกดเป็นเงินสดนะคะ ไม่ใช่ไปร้านธงฟ้านะคะ เพราะว่าหลายๆคนไปร้านธงฟ้านะคะ ไปเช็ควงเงินที่นั่นนะคะ ไม่มีวงเงินแน่นอนนะคะ เพราะว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยเป็นเงินสดนะคะ ไม่ใช่วงเงินซื้อสินค้า เพราะฉะนั้นเราต้องไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ ก็เป็นข่าวดีนะคะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะคะ ก็รอไปกดเงินกันได้เลยนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็มาคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ มีคำถามอะไรนะคะ พี่เกดก็จะหาคำตอบมาให้นะคะ แล้วก็มาสรุปให้เพื่อนๆฟังเช่นเคยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังแล้วก็กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ